สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาทุกคนมาปีนเขานะครับ เดี๋ยวเราไปปีนเขากันด้วยกันเลยนะครับ ตามผมมาเลยครับ
ท่านผู้ชมครับดูต้นไม้ต้นนี้สิครับ ดูใบของเขาสิครับ สาเหตุของเขานะครับท่านผู้ชมที่ใบของเขาลายเป็นจุดๆออกเป็นสีด่างๆแบบนี้ ก็เพราะว่ามีเพลี้ยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เพลี้ยแป้งเข้าทำลายใบของเขานะครับท่านผู้ชม ก็เลยทำให้ใบของเขา ด่างๆ เหมือนกับขาดสารอาหารหรือว่า อะไรสักอย่างนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ ที่หน้าผาหินตรงนี้ก็มีพลูลงยาใบสวยๆอยู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ใบใหญ่โตมากเลยนะครับ แล้วก็มีลวดลายสีสันที่แปลกตาสวยงามมากเลยนะครับ ลวดลายของเขาออกด่างๆ เขียวๆขาวๆแล้วก็อมม่วงด้วยนะครับท่านผู้ชม สวยแล้วก็แปลกตามากเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ช่วยผมดูบอนต้นนี้หน่อยสิครับท่านผู้ชมนี่ครับ ไม่รู้ว่าเป็นด่างประกายเพชรหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม แต่ดูคล้ายๆกันเลยนะครับนี่ครับใบนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ผมว่าดูคล้ายๆบอนนาด่างประกายเพชรเลยนะครับ แต่ว่าไม่ทราบว่าด่างประกายเพชรหรือเปล่า ใครรู้จักก็ช่วยคอมเมนต์บอกกล่าวกันมาได้นะครับ ท่านผู้ชมครับมาเจอต้นไม้ใบสวยสวยแปลกๆอีกชนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ไม่รู้ว่า มีชื่อว่าต้นอะไรนะครับ ดูดอกของเขาสิครับ นี่ครับ ใบของเขานะครับท่านผู้ชมคล้ายๆกับก้นหอยเลยนะครับนี่ครับ ม้วนลงไปเหมือนกับก้นหอย แล้วก็มีขอบใบนี้เป็นรอยหยักหยักหยักเล็กๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ปลายใบแหลมนะครับ แล้วก็ พื้นใบก็ เป็นคลื่นนะครับ นูนสูงสูงต่ำต่ำ แต่ก็สวยงามมากเลยนะครับ หากใครรู้จักก็ช่วยคอมเมนต์บอกกล่าวกันมาได้นะครับสำหรับต้นไม้ชนิดนี้ ผมว่าสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ ตามผมมาเลยครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนี่ครับดูสิครับ ไม่รู้ต้นอะไรต้นเล็กนิดเดียวเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าใบของเขาเป็นประกายเพชรเลยนะครับ เหมือนว่าเพชรอยู่ในใบของเขาเลยนะครับท่านผู้ชม ดูสิครับ สีสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นเหมือนกับที่ผมเห็นหรือเปล่านะครับ แต่สีของเขาเป็นสีรุ้ง เหมือนกับฝังเพชรอยู่ในใบเลยนะครับ ต้นนี้เป็นกวักพระพรหมกลายนะครับท่านผู้ชมนี่ครับดูสิครับ เขาจะออกมีรอยขาวๆด้วยนะครับขาวๆเหลืองๆนะครับ แต่สาเหตุที่เขากลายนี้เนื่องจาก ที่เป็นร่องนูนๆขึ้นมานี่นะครับท่านผู้ชม เขาจะโดนแสงแดดนะครับ แล้วก็ตรงร่องที่ลึกลงไปนี้เขาจะไม่ค่อยโดนแสงแดด ที่โดนแสงแดดเขาก็ออกเหลืองๆนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าเขาจะกลายพันธุ์หรือว่าอะไร แต่กลาย เกิดจากการถูกแสงแดดเหมือนกับต้นว่านเสน่ห์จันทร์นั่นแหละครับ พอถูกแดดเขาก็จะ ออกเหลืองๆเขียวๆแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับดูว่านกวักพระพรหมกอนี้สิครับท่านผู้ชม นี่ครับ ใบของเขาเรียวยาวมากเลยนะครับท่านผู้ชม คล้ายๆกับ ต้นว่านเสน่ห์จันทร์มโนราเลยนะครับนี่ครับต้นเล็กๆของเขา นะครับใบเรียวยาวมากเลยแต่เขาไม่ใช่เสน่ห์จันทร์นะครับท่านผู้ชม เพราะว่า เขาจะไม่มีกลิ่นนะครับ ส่วนว่านเสน่ห์จันทร์นี้จะมีกลิ่นหอมนะครับท่านผู้ชม แต่ลักษณะของเขาก็จะคล้ายๆกันนะครับ สำหรับว่านกวักพระพรหมนี้จะมีอยู่ด้วยกันหลายชนิดนะครับท่านผู้ชม แต่ละแบบก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับมาเจอต้นไม้ใบสวยงามอีกชนิดหนึ่งแล้วนะครับนี่ครับ ไม่รู้ว่าชื่อว่าต้นอะไรนะครับ พื้นใบของเขานี้ก็เคลือบเหมือนว่าเคลือบกับประหลอดสีเงินอยู่ด้วยนะครับ เหมือนกับเสน่ห์จันเงินเลยนะครับ แต่เป็นต้นไม้คนละชนิดกัน ดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ตรงนู้นก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่สีเงินชัดเจนเลยนะครับต้นนี้ นี่ครับ สีเงินแวววาวเลยนะครับ อยู่ข้างๆกับต้นพญาจงอางนะครับท่านผู้ชม ว่านพญาจงอางสายพันธุ์ปัจจุบันครับ ส่วนข้างๆตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ก็มีพลูใบเงินป่าด้วยนะครับนี่ครับ มีพลูใบเงินป่า สีเงินเหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่ สองสามต้นนะครับท่านผู้ชม รูปใบก็เคลือบประหลอดสีเงินด้วยนะครับแถวๆตรงนี้ สวยงามมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมพลูใบเงิน ส่วนตรงโน้นก็จะเป็นพลูลงยานะครับท่านผู้ชมที่ขึ้นอยู่บนตอไม้นะครับ
สมมติว่าเราเดินป่านะครับท่านผู้ชมแล้วมาเจอต้นเสน่ห์จันทร์ต้นโตๆแบบนี้นะครับ แล้วเราอยากรู้ว่า จะเป็นเสน่ห์จันทร์ เขียวหรือว่าเสน่ห์จันทร์สีมหาโพธิ์นะครับท่านผู้ชม ก็ให้ตัดใบเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ตัดทางของเขานี่ครับออกมาครับ นี่ครับตัดทางของเขาแล้วก็ออกมาดมกลิ่นนะครับท่านผู้ชม ถ้าหากเป็นเสน่ห์จันทร์เขียวนะครับ ดมกลิ่นของเขาแล้ว กลิ่นของเขาแทบจะไม่มีเลยนะครับท่านผู้ชมหรือว่าหอมนิดหน่อย ต้นนี้เป็นเสน่ห์จันทร์เขียวนะครับท่านผู้ชมผมลองดมดูแล้วไม่ค่อยจะมีกลิ่นนะครับ มีกลิ่นหอมนิดหน่อยแต่ถ้าดูหูใบก็ออกจากกว้างไปนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าดูหูใบนี้ไม่ค่อยชัดเจนนะครับท่านผู้ชม ต้องดมกลิ่นอย่างเดียวครับระหว่างเสน่ห์จันทร์เขียวกับเสน่ห์จันทร์สีมหาโพธิ์ ถ้าเป็นเสน่ห์จันทร์สีมหาโพธิ์นะครับท่านผู้ชม พอตัด ก้านออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็เอามาดมแบบนี้กลิ่นของเขาจะหอมรุนแรงมากเลยนะครับ แต่สำหรับต้นนี้หอมนิดหน่อยก็คือเสน่ห์จันทร์เขียวนะครับ ตรงนี้เป็นกวักพระพรหมป่านะครับท่านผู้ชมขึ้นอยู่ใกล้ๆกัน นะครับดูใบนี้สิครับ อันนี้ไม่ใช่ด่างนะครับท่านผู้ชม แต่เกิดจากเนื่องจากแดดเผาหรือว่าถูกสารเคมีก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าต้นไม้มันถูกสารเคมีหรือว่ายาฆ่าหญ้านะครับ ใบของเขาก็จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างและก็สีสันด้วยนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่เป็นการด่างแบบธรรมชาตินะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นรูของเจ้าหมูดินนะครับท่านผู้ชมหรือว่าหมูริง ซึ่งลักษณะของเขาก็จะคล้ายๆกับหมูนะครับแต่เขาจะไม่มีกีบเท้าเหมือนหมู เท้าของเขาก็จะเป็นคล้ายๆกับเท้าของสุนัขนะครับท่านผู้ชม เขาจะมาขุดรูอยู่ ในป่าแบบนี้นะครับ วันนี้เราไม่เจอตัวของเขานะครับท่านผู้ชมคาดว่าจะอยู่แถวๆนี้แหละครับเขาจะหากินไม่ไกลจากรูเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าหมูริงหรือว่าหมูดินนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม สำหรับการท่องเที่ยวในวันนี้ ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วนะครับท่านผู้ชม ใบไม้ก็เริ่มจะเปลี่ยนสี ก็ออกจะแห้งๆแล้งๆหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้หากใครมีความคิดเห็นประการใด ก็พูดคุยติชมหรือว่าคอมเมนต์กันมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ